ตู้เย็นยืนค้ำหน้า เวียดนามจ้องเขี่ยไทยจากบัลลังก์เบอร์ 1 อาเซียน สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามกับภารกิจล่าฝัน ที่จะโค่นบัลลังก์ทีมชาติไทย และขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน ผ่านรายการ CV League 2025 ค่ะ บอกเลยนะคะว่าปีนี้เนี่ยเวียดนามเขาก็เอาจริงเอาจังแบบสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการประกาศรายชื่อนักกีฬาชุดที่จะลงสนามอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แต่จะว่าไปแล้วก็ยังไม่เป็นทางการสักเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะว่าจะได้มีการแบบตัดรายชื่อในส่วนของลิเบโร่เนี่ยออกอีก 1 คนนะคะให้เหลือ 14 คนค่ะ โดยรายชื่อนักกีฬาชุดลุยศึกซีวีลีก 2025 ของเวียดนามนะคะโดยทางเฮดโค้ชของวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามอย่างโค้ชเหงียนตุนเกียรติเนี่ยก็ได้มีการออกมาประกาศรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมด 15 คน ซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะว่าก็จะมีการตัดออกอีก 1 คนนะคะก่อนแข่งจริง ให้เหลือ 14 คนสุดท้ายค่ะ ในส่วนของรายชื่อนะคะมีดังต่อไปนี้ ตำแหน่งหัวเสานะคะมี 4 คน คนแรก ทานที่ทานทุยนะคะโฟที คนที่2นะคะเหงียนที่อูเยนนะคะคนที่ 3 วิที่เยอกวิน คนที่ 4 เหงียนที่เฟืองค่ะ ตำแหน่งบีหลังนะคะก็จะมีตู้เย็นนะคะเหงียนที่บิกเตียน แล้วก็วังที่เกี่ยวจริงค่ะ ตำแหน่ง middle blocker นะคะก็จะมี 4 คนเหมือนกัน เหงียนที่จริง เลแทงทุย เจินที่บิกทุย ฟามที่เหียน ตำแหน่งเซตเตอร์นะคะก็จะมีลำอ้วนนะคะแล้วก็โวที่คิมทัวค่ะ ลิเบโร่นะคะมีเหงียนคันดังนะคะเหงียนที่หนิงอ่าน แล้วก็ลือที่ลีลีนะคะ โอ้ถ้าเกิดว่าอ่านชื่อใครผิดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะคะชื่อเวียดนามก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะอ่านยากเลย ซึ่งจากรายชื่อเนี่ยก็ไม่มีน้องตู้แช่เนาะน้องดังทีฮอง มีแต่ตู้เย็นไม่มีตู้แช่ค่ะ ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามจำนวนมากเลยนะคะ ก็ได้มีการคอมเมนต์ถามหาน้องตู้แช่กันเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าทำไมถึงไม่มีรายชื่อ ของน้องตู้แช่ดังทีฮองเลยนะคะ ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามก็อยากจะให้แบบมีทั้งตู้เย็นแล้วก็ตู้แช่บั้งข้าวหลามคู่เลยนะคะ ที่จะมาลุยศึกซีวีลีก 2025 แต่ถึงแม้ว่าจะมีแต่ตู้เย็น แต่ว่าตู้เย็นเนี่ยก็ถือเป็นตัวทีเด็ดของเวียดนามในชุดนี้เลยนะคะ เป็นตัวแบกทีมนะคะ เป็นตัวทำคะแนนหลักๆ ให้กับทีมก็เรียกได้ว่า เป็นคนที่ยืนค้ำหน้าเวียดนามเลยล่ะค่ะ ซึ่งแน่นอนเลยค่ะว่าเป้าหมายของเวียดนามนั้นคือก็เป็นเป้าหมายของเขาที่แบบเขาก็ตั้งเป้าแบบนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วนะคะ ก็คืออันแรกเลยก็คือชนะไทยให้ได้สักครั้งหนึ่ง ก็อย่างที่บอกนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวียดนามเขาไม่เคยชนะไทยได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว ทีมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามเนี่ยไม่เคยชนะไทยได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาก็เลยแบบคาดหวังมากๆเลยที่จะชนะไทยให้ได้ และเขาก็คาดหวังนะคะที่จะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนแทนไทย ซึ่งก็เป็นธรรมดานะคะที่เขาก็จะแบบคาดหวังแบบนั้นเนาะก็เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยในรายการต่างๆนะคะผลงานฟอร์มการเล่นของเวียดนามเนี่ยก็เรียกได้ว่าเขาก็ทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะงั้นเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาเนาะที่เขาก็จะคาดหวังที่จะเขี่ยไทยของเราเนี่ยลงจากบัลลังก์เบอร์หนึ่งอาเซียน และเขาก็มองว่าปีนี้เนี่ยเป็นยุคทองของวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเลยนะ เพราะว่ามีผู้เล่นตัวหลักครบ ประสบการณ์ก็เริ่มแน่น แถมยังได้เปรียบไทยในเรื่องของการเก็บคะแนนอันดับโลกด้วย เนื่องจากว่าศึกซีวีลีก 2025 ปีนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมา เนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยมีการเก็บคะแนนอันดับโลกด้วยนะคะ ก็จะเป็นการเก็บคะแนนอันดับโลกตามระบบของ FIVB แต่ว่าน้ำหนักคะแนนเนี่ยก็จะไม่ได้เยอะเหมือนกับโอลิมปิกที่มี 50 ชิงแชมป์โลก 50 เนชั่นลีก 40 ชิงแชมป์ทวีป 40 แต่ว่า CV League ก็มีน้ำหนักคะแนนถึง 30 เลยนะคะ ซึ่งเท่ากับ AVC Nation Cup เลยค่ะ ที่มีน้ำหนักคะแนน 30 เหมือนกัน และที่ทำให้เวียดนามเขาได้เปรียบเราในศึกซีวีลีกในเรื่องของคะแนนอันดับโลกเนี่ย เนื่องจากว่าสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยในซีวีลีกปีนี้เนี่ยจะไม่ถูกนำผลงานฟอร์มการเล่นมาคำนวณ ไม่ว่าจะแพ้หรือว่าชนะก็ตาม เนื่องจากว่าปีนี้ทีมไทยได้ลงเล่นในศึก VNL ไปแล้ว ซึ่งตามกฎของ FIVB เนี่ย ทีมที่ทำการแข่งขันประจำปีของทวีป และภูมิภาค จะไม่นับอันดับโลกหากทีมได้เข้าร่วมใน VNL ปีเดียวกัน ซึ่งก็หมายความว่าในศึกซีวีลีก 2025 ปีนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าไทยจะลงสนามพบกับฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย หรือว่าเวียดนามเนี่ย แมตช์นั้นๆ ไทยจะชนะหรือว่าแพ้เนี่ย ก็จะไม่มีการบวกลบคะแนนอันดับโลกเลย และทีมที่แข่งกับไทย ไม่ว่าจะชนะหรือว่าแพ้ ก็ไม่มีการบวกลบคะแนนอันดับโลกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าสำหรับคู่อื่นๆ เวียดนามเจอกับฟิลิปปินส์เจอกับอินโดนีเซียเนี่ย ก็จะมีการแบบบวกลบคะแนนอันดับโลกตามปกติตามนั้นค่ะ ซึ่งถ้าดูจากผลงานฟอร์มการเล่นของทีมชาติเวียดนามในตอนนี้เนี่ย ที่มีตู้เย็นที่เป็นเสาหลักของทีมเป็น key player ของทีมเนี่ย การที่เวียดนามจะชนะอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์มันก็เป็นอะไรที่เป็นไปได้ มากๆเลยแหละ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะคะที่เวียดนามจะเก็บชัยชนะได้ทั้ง 4 แมตช์ที่เจอกับอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ในทั้ง 2 สนาม ซึ่งถ้าเกิดว่าเวียดนามชนะ 3-0 ทั้ง 4 เกมเนี่ยแน่นอนเลยค่ะว่าเวียดนามจะได้คะแนนอันดับโลกบวกเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย แต่ว่าจะเยอะพอที่จะแซงไทยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนได้หรือไม่นั้น ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ในส่วนของอันดับโลกล่าสุดของไทยกับเวียดนามเนี่ยตอนนี้เนี่ยอันดับโลกห่างกันขนาดไหนคะแนนต่างกันกี่คะแนนเนี่ยล่าสุดนะคะ อันดับโลกล่าสุดของไทยเนี่ยปัจจุบันนะคะรั้งอันดับ 20 ของโลกมี 160.42 คะแนน ในขณะที่เวียดนามนั้นรั้งอันดับ 27 ของโลกก็เรียกได้ว่าเวียดนามนั้นก็จี้ตูดเข้ามาแบบติดๆแล้วนะ ซึ่งมี 141.21 คะแนน ซึ่งตอนนี้เนี่ยคะแนนอันดับโลกของเวียดนามตามหลังไทยอยู่เพียงแค่ 19.21 คะแนนเท่านั้น ไม่ถึง 20 คะแนนค่ะเรียกได้ว่าไม่เยอะนะ ตามมาติดๆเลย ซึ่งแอดว่าในซีวีลีกถ้าเกิดว่าเวียดนามชนะ 3-0 ทั้ง 4 เกมเนี่ย ก็น่าจะได้คะแนนอันดับโลกเพิ่มขึ้นมาเกิน 10 คะแนนอยู่นะ แต่ว่าจะสามารถแซงไทยขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนได้หรือไม่นั้น ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงค่ะ แต่ว่าใดๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่ายังแซงไม่ได้แต่ว่าก็น่าจะขยับเข้ามาใกล้ไทยแบบติดๆเลยแหละ น่าจะจี้ตูดเข้ามาติดๆเลยแหละค่ะ ในส่วนของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2025 นะคะ ก็จะจัดแข่งขันกันทั้งหมด 2 สนาม สนามแรกนะคะไทยของเรารับเป็นเจ้าภาพค่ะ ส่วนสนามที่2นะคะก็เป็นเวียดนามนะคะที่รับเป็นเจ้าภาพค่ะ โดยสัปดาห์แรกนะคะจะจัดการแข่งขันที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันนะคะ วันที่ 1 เนี่ย เวลา 13:30 น.อินโดนีเซียพบกับเวียดนาม เวลา 17 นาฬิกาฟิลิปปินส์พบกับไทย วันที่ 2 สิงหานะคะ เวลา 13:30 น.เวียดนามพบกับฟิลิปปินส์ 17 นาฬิกาไทยพบกับอินโดนีเซีย วันที่ 3 สิงหาคมนะคะ 13:30 น.ฟิลิปปินส์พบกับอินโดนีเซีย 17 นาฬิกาไทยพบกับเวียดนามค่ะ ในส่วนของช่องทางการรับชมนะคะ ก็รับชมได้ผ่านทางช่องวัน 31 ค่ะ เอาละค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ